ไปอยู่ด้วยหรือมั้ง
ไม่รู้สงสัยเราจะจ้างเราไป
บ่รับบ่รับบ่รับ
เงินเยอะ
บ่อยู่
เสือเดือนละหมื่นก็ยังจะยากอยู่ได้เพราะว่า
เดือนสองหมื่นค่อยก็บ่อยู่น้ำเด้อค่อยป
ตอนนั้นอาจจะเยอะ
<laughs>
วดหัว
ไม่รู้ว่ากินยากี่เม็ดเนาะ
เฮ้ย
แม่น
กินหลาย
พ่อ
<chuckles>
เม็ดอยู่
พ่อป้าบอกว่าเดือนสองหมื่นก็ไม่เอาว่ะ
เอาไป
โอ้ทำไม
สัน
เอา
เฮ้
หมดไวจัง
ไปเอามาประสาทเฮาหลอนนะ
โอ้นะ
แม่ แม่
โอ้เตรียมโดนโฆษณาแล้ว
พ่อถ้าพ่อบอกสองหมื่นเสือให้แค่หมื่นหมื่นหนึ่งวันเดียวอ่ะ
ขอบคุณนะคะคุณสนธยา
ในนั้นมันจะมี
ให้ทับนะ
โอ้ย
ดนตรีนะฮะ
วันเดียวนะเอาวัน
เสือโอนให้
ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
เดียว
ถ้าทักผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้
อดเอาสะเบิกวันเดียว
เสือบอกว่าถ้าใครทนได้วันหนึ่งเสือโอนเงินให้เลย
อค่ะ ถูกอยู่บ่ค่ะคุณสนธยากดให้ทุกช่องแล้วจ้าแม่ถิ่นขอบคุณค่ะ
อ้าวพ่อจะทนวันนี้ไปไปกับพ่อยเลยทั้งนั้น
เงินหลังสีเงินหลังสีเขียวมิ้น
เสือจะจ้างค่อยหรือเปล่า
แล้วก็หลังสี
อืม
แม่อ้อมจะเอาเงินหมื่นหนึ่งเนี่ย
ทองนะใช้เวลาประมาณ
ไอ้ปานมันจะเอาตั้งแต่เมื่อ
จะจ้างวะ
ครึ่งชั่วโมงนะฮะ
คืนแล้วไอ้ปานน่ะ
ศาลาเสร็จ
ฮะ
เสือบอกว่าถ้าใครเอายายสมอนไปนอนด้วยสักคืนหนึ่งจะให้หมื่นบาท
ไอ้ปานบอกว่าไปไปไป
ไอ้ปานเกือบได้แล้วยายหมอนไม่มา
<laughs>
อืม
พี่ลาวันก็ดึงยายอยู่เมื่อคืนนี่ยายบอกว่าบ่ไปดอก
อืม
เดี๋ยวจะตีกันคอยข้าห้องคนก็ไปดอก
ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมาดูนะคะ พูดคุยกับนะคะยาย โอ้สงสารยายแล้ววันนี้เพราะว่า
จ้า
พ่อเปาบอกว่า
เขาทีนี้ไปแล้วให้ตั้งแต่เขาทีนี้ปะอีกแล้ว
เขาจะไม่ไปส่ง
คนยังบ่แพ้ผู้ยาชีก็อยู่เพียบอยู่บ่แพ้เจ้าก็อยู่นี่แล้ว
อืมผู้ใดมาอีกแล้วอุ้ยแม่มาแล้ว
อีหยังมา
นู่นนี่แม่มาแล้ว
อีหยังมา
แม่พัชมานั่นไงแม่
เออข่อยบ่อยู่กับตื่นเช้าแบบนี้นะเด้อ
แม่ลาตีมาโอ้ยแม่ไอ้ลาตีมา
อืม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่พ่อเปาบอกว่าข่อยบ่อยู่กับตื่นเช้าแน่เด้
พี่อนุวัฒน์มาแล
อ
ลาตีมาแล้ว
้วแม่ลาตีมาแล้ว
แม่ลาตีมาแล้ว
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
แม่ลาตีมาแล้วค่ะ
เพิ่นก็จะมาไหว้เพิ่นก็จะไป
นะคะ
เพิ่นจะมาลาเพิ่
อะไรนะ
ใช่แล้ว
นว่ายายต้องตื่นให้ทันหนูเด้อเพิ่นว่า หนูจะมาลาปู่
อ่ะ
ยายผัดแต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยทุกคนยังบ่ได้แต่งหยัง
ไปดูไอ้เสือ ว่าท่านได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะ
รัตคุณนะฮะอาจารย์ตัวดีรัตคุณสวัสดีครับผมคุณคนดีจังนะเพราะมากขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ
นี่ไหวใช่ไปโลดอ้าวคะแนนอัน ต้นรับแขก
เอ้าพระอาทิตย์ขึ้นงามแท้พุ่น
เอ้ยลืมเห็น
เนาะ เห็นไหม
โอ้พระอาทิตย์ขึ้นมาสีทอง
โอ้
ผ่องอำไพสวยงามมากเลยคุณผู้ชมตอนนี้ ว้าวงดงามงดงามงดงาม
<laughs> งดงามจริงๆอ้าวไป อ๋อ เหลืองทองนะคะ ถูกอยู่บ
อย่าลืมนะคร่ับ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยเด้อเมื่อวานนี้
อืม
มีแค่ห้าคลิปเองนะเป็นวันที่มีคลิปน้อยมากเลยนะครับ
วันนี้นะคะเรา
ใครดูแล้วก็ฝากชมไลฟ์สดตอนแม่ราตรีมารำนะครับ เพราะว่าไลฟ์ตอน
สวนสุขนะคะ สวยสวย
หกโมงแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะบางท่านอาจจะยุ่งยุ่งอยู่ตอนนั้นนะไม่มีเวลาเข้ามาดูไลฟ์สดนะไปชมย้อนหลังได้นะครับ
สนธยานะจ๊ะแม่ถิ่นจ้าจำได้อยู่ค่ะคุณสนธยานะคะ
แม่ราตรีรำสวยรำเก่งมากเลยนะครับทั้งๆที่ไม่เคย
คุณอะไรเนาะสวัสดีครับแม่ถิ่นสวัสดีค่ะ
ซ้อมมาก่อนนะฮะ
คุณแสงจันทร์นะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ คุณคำใบนะคะ คุณคำใบนะคะสารบิสารพินนะคะ
โอ๊ยคันคอ
ถูกหรือเปล่าเนาะ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะแม่ลาตี
สวยนะคะ มองเห็นศาลาธิดาเศรษฐีด้วยนะคะ
โอ้คันคอ
อันนี้เขาจะเรียกว่าดอกอะไรนี่พ่อนี่นี่อยู่ด้านนี้
เห็นไหมคะแสงอาทิตย์ขึ้น ตื่นเช้ามาก็
กินยาที่แรงที่สุดของโรงพยาบาลก็ไม่หาย
ก็ยังอยู่
เชื้อนะบอก
อืม มันยังไม่ครบร้อยวัน
เราต้องให้ไอสักร้อยวันบอก
อืมไอร้อยวันก็ไอไปเลย
นี่นะคะ พาชม พาชมสวน อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อค่ะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อน
หิวเลยหิวเลย นี่นะคะ เอฟ ซีเดี๋ยวคุณแม่ต้องขออนุญาตลงไลน์นะจ้า
อันนี้จะสวยมากเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอ
โอ้ย
สวยจริง จริง
ไปเรียกว่าลงกับพี่น้องไอ้บันนี้หาประเจอ
มุมซ้ายมุมซ้ายแม่มันเปลี่ยนแล้ว
อ้าว
เปลี่ยนเป็นมุมซ้ายแล้ว
มาถ่ายแม่ลาตีให้ดูหน่อย เอฟ ซี บอก เอาไปสั่นไปถ่ายให้เบิ้งคนเด้อสเก็ตก่อนสิลงว่าสิลงอะไรหมด
มาโฉมใหม่สวยกว่าทุกวัน
เอฟ ซี อยากดูแม่ลาตี
แม่ราตรีสวยบอกค่ะโอ้เดี๋ยวเราไปดูกัน คุณอัธยุสวัสดีค่ะ
บอกว่าเป็นคุณนายสามวันแล้ววันนี้ขอเป็นตัวเองหน่อย
เป็นคุณนายมาสามวันแล้ววันนี้ขอเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ พลิกตาย
นี่คือคือตัวของตัวเองแล้ว
อ่า
สามวันที่ผ่านมาเป็นคุณนายยายสมอนจัดให้
เป็นคุณนายเนี่ยคุณนาย ยายยายสมอนจ้ะ
คุณนายยายสมร
ยายสมอนจัดให้สามวัน
ค่ะ
วันนี้
ยัง
วันนี้
จัดเต็ม
วันนี้ซาลอนแบบ
บัวผัดนะคะ คุณยุพันธ์ คุณอัธยุอัธยุ
จัดเสือ
ธรรมชาติ